โอ้มันคือลำใหญ่แท้ป๋า
เอาก็ปานนั้นแหล้วเนาะคันซั่นที่ว่ายักษ์เขียวหรือเนาะโอ้ ยักษ์เขียวสวนลุงชวนบ่ต้องห่วง สุดยอดอยู่แล้ว เอาลงมาฮอดแล้ววะ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ลุงชวนก็ต้องขออนุญาตนะครับ งดการรับ
มัดละ 5 บาทนั่น
ส่งนะครับเพราะว่าอ้อยก็เบิดนะครับแฮงก็เบิด
ตัดอ้อย
แต่ว่า
อ้อยก็เบิด
พันอะไร
ใส่อยากมัด
อยู่นำกัน
หรอ
แต่ว่าใส่อยากล้ำ
คันผู้ใดอยากได้ก็คือขอตาอย่างเดียวครับช่วงนี้คันซั้นก็มารับ
อ้อยขอนแก่นนี่ล่ะ
ผมประมาณ
เองนะครับเหลือต่อสองนะครับต่อสองยังพอได้ใช้อยู่นะครับ
350 ลำเนี่ยตันนึงเนี่ย เฉลี่ย350ลำก็เกือบพอ3โลอะ2โลกว่า ไหนก็ ดูแลมันให้ดีแล้วก็เฮ็ดมันให้ได้ คนเฮาเนี่ยมันธรรมดาถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังแปลกๆหมู่อะ มันสิตกเป็นเป้าสายตาของประชาชนทั่วไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีอุดมการณ์มีศรัทธาต่อสิ่งที่เฮากำลังสิเฮ็ดอยู่เนี่ยบ่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา ตั้งใจเฮ็ดให้ดี เรื่องธรรมชาติของคนไทยเนี่ยถ้าเฮ็ดอีหยังได้ดีมันสิมีกระแส ที่นำกันบัดเนี่ย นั่นเป็นโอกาสของเขาแล้ว
หกลำ โอ้มันก็นานของหกลำนี่แหละ
ถึกใจป่ะนี่
ถูกใจครับถูกใจ
ถึกใจคักแม่นบ่ พอใจเนาะล้ำมันเนี่ยเนาะผู้ใดมาเห็นก็บ่อายผู้ใดเนาะ
เมียนบ่ต้องเอายาวไปไหนหรอกซ้ำนี่แหละผมเอาพอดี
ผู้ใดว่าใดก็ตาม เอาตัดขอนแก่น3ลำทำอันนี้ลำนึงก็คิดว่าเอาเถอะ เอาฟันมีด3เที่ยน่ะ
แม่นแม่น
อันนี้ฟันมีดเที่ยเดียวได้3โล2โลนั่นฟันมีดว่าจะเอา2โลนี่ต้อง
คือเอาไว้พันหนึ่งอะพันขาว่าเท่าเลย อันนี้ไง
ผมว่าสงสัยผมไม่ได้หวังเลยกับอันนี้ที่ผมอยากให้มีโอกาสคนที่คนอยากมีไฟอ่ะ ท่านประธานผมคือว่าอยากรวยผมก็จะตอบกวนๆเนี่ย ผมรวยแล้วผมจะ ตอบคนมั่นใจ ที่จริงผม บ่ทันได้ฮู้จักเลยว่าเอามาลงใส่นะครับ อันถามอ้ายก่อนว่าอยู่นี่นี่ตั้งอยู่หม่องใดอ้ายชื่อว่าจังไดตั้งอยู่หม่องใดตำบลหยังอำเภอหยังครับอยู่เนี่ย
บ้านหลังผู้ดินครับ ไอ้ ตำบลหนองขาม เชียงขวาชัยภูมิครับ
ตำบลหนองขามแจ้งข้อชัยภูมิชื่อว่าจังไดก็ครับเนี่ย
ชื่อเต้ยครับเต้ย
เต้ยโอ้เต้ยเต้ยทหารเนาะ
ครับ
<laughs> ดีใจบ่ครับเห็น
ครับครับครับ
ที่เอามาส่งแล้วได้ยังใจบ่
ครับพอใจหลายพอใจหลาย
เข้าใจหลาย
ไงไง
เนาะ ลุงชวนก็เป็นจังซี่ละลุงชวนบ่ได้คิดว่าอหย่างดอกให้โอกาสเกษตรกรคือกันทุกคนนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทดลองพันธุ์เบิ่ง ซื้อมารับรองครับขายได้ทุนคืนตั้งแต่ตันแรกพี่ละ เนี่ยบ่ต้องคิดอหย่างมากเกิดมาเป็นอ้อยเขาตัดขายโรงงานได้เลย บ่ต้องย่าน ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวกลับแล้วครับบัดเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
โยม
ตอนปิดแล้ว โอเค